ทุกคนวันนี้เราอยู่ที่เอเชียชีตเรากำลังไปล่องเรือที่ ที่เอเชียทีคเราจะนั่งล่องเรือกินข้าว คนเยอะมาก แล้วก็มีชิงช้าสวรรค์ใหญ่ๆด้วย และเรากำลังเดินไปเอาบัตรเรือ มันเป็นสติ๊กเกอร์สีชมพู อันนี้ไม่ใช่เรือของเรา เรือเราอีกลำหนึ่ง และมีคนมาถ่ายรูปตรงเรือเต็มเลย และเราก็เดินไปเอาบัตร และเราก็เจอไม้โยกใหญ่ๆ มีทั้งข้างบนทั้งข้างล่าง แล้วผมก็นั่งถ่ายรูปผมให้น้องเข้าไปเล่น ถ้าใครไปเล่นต้องมีผู้ปกครองไปอยู่ด้วย แล้วเราก็มาถ่ายรูปแล้วเราก็ไป แล้วผมก็นั่งมือถ่ายรูปอยู่ แล้วผมก็มองมีตึกหลายอัน หลายชั้นเพราะว่าเราอยู่กรุงเทพ แล้วเราก็มาเดินไปเอาบัตรเรือใหญ่ และน้อง และพวกเราก็ได้บัตรแล้ว เป็นสติกเกอร์แล้วต้องเก็บไว้กับตัวเด็กฟรี นี่ไงบัตร มีแต่คนที่เหลือมีแต่เรือ เราจะขี่เรือไปกินข้าว อยู่บนเรือ แล้วเราก็เอาบัตรไปคืนพี่เขาแล้ว เราจะได้นั่งเรือแล้ว เดินไปแล้ว เราเราจะขึ้นเรือและเราก็จะลอยน้ำอยู่แม่น้ำเจ้าพระยา เรากำลังเดินขึ้นแล้ว เรือใหญ่มาก และเราก็ถึงถึงแล้ว และมีอาหารมีน้ำให้เรากินอยู่ข้างบน มีคนอยู่เต็มเลย และตอนนี้เรือเราก็ออกไปแล้วตึก มีตาตึกไม่มีบ้านเลย มีคนอยู่ในเรือเต็มเลย แล้วผมก็ทำอาหาร มีมีอาหารเต็มเลย ไอ้ใหญ่ อืม น้องผมกินเฟรนช์ฟรายแบบอร่อยอร่อย น้องกินเค้ก น้องน้องกินเค้กแบบอร่อยอร่อย อร่อย น้องกินแต่หน้า น้องที่เราไม่กินเลย แล้วผมก็นั่งทำ ไอ้หยอ น้องผมชอบกินเค้ก เอาเฟรนช์ฟรายมาจิ้ม แล้วผมก็กินแบบอร่อยมากเลย <laughs> น้องอะไร แล้วผมก็ทำเหมือนเดิม มีคนออก ไอ้น้องผมก็กินเฟรนช์ฟรายอย่างเดียว น้องผมนั่งกินเฟรนช์ฟรายอย่างเดียวไม่อย่างอื่นไม่กินเลย กินแต่ฟันเฟรนช์ฟรายแล้วก็เค้ก แล้วผมก็เอาเฟรนช์ฟรายมาเพิ่มฝากน้อง ถ่ายรูปแล้วผมก็ถ่ายรูป กินอะไร แล้วเราเห็นสะพาน เรากำลังข้ามสะพาน ห้ามไม่ใครยืนนะงั้นหัวจะโขก ออกมาจากสะพานแล้ว เราจะเจออีก สะพานอันนี้ มีรถเต็มเลย ทำไมแต่ละคนต้องเหมือปูมือด้วย ข้ามสะพานไปแล้ว อีกอันนึงมันปูนอีกอันแต่อันนี้มันเป็นเหล็ก ผมก็นั่งชมวิวอย่างสบายสบาย เจอเรือ บนเราอีกรอบหนึ่งด้วย และเราก็เห็นสะพานแขวนใหญ่ๆเลย และเรา ก็ข้ามสะพานมาแล้ว แต่ละสะพานเนี่ยต้องนั่งตลอดเลย แล้วเราก็กินข้าว จนกลับไปกลับมาไม่รู้กี่นาทีแล้ว แล้วก็ถ่ายรูป น้องผมกินแบบกินไม่หยุดเลย อร่อยมาก แต่ละคนเนี่ย น้อยไม่กินอย่างอื่นเลย กินแต่เฟรนช์ฟราย มันอร่อยที่สุดเลย อันนี้คือของโปรดของน้อง และผมก็ไปตักแฮม ตักเยอะๆ แฮมที่นี่อร่อยมาก แล้วผมก็เอาแฮมกับเฟรนช์ฟรายมาให้น้องอีก น้องมอง แล้วก็ถ่ายรูป ถ่ายรูปกินข้าว แล้วผมก็ไม่สนใจอะไรเลย อร่อยมาก แต่ละคนในเรือกินอย่างเดียว และเราต้องโบกมือ และตอนนี้เรากำลังกลับ ตอนเรากลับมันมืดมาก และน้องผม และน้องผมก็กลายเป็นบ้า เนี่ย แล้วหม่าม้าก็ดูมือถือแล้วก็วางแล้วก็ชมวิวเหมือนเดิม ผมชอบที่นี่มาก เพราะมันสนุก และ และมันก็มืดแล้ว แล้วผมก็หยุดดูไม่ได้เลย แล้วน้องก็ชี้นู่นชี้นั่น เพราะว่าเห็นเยอะ สองคนนี้หนาว กินน้ำแบบอร่อยอร่อย และหม่าม้าก็กินน้ำ อร่อย แล้วผมก็ชมวิวไม่หยุด เพราะว่าผมชอบ แล้วก็ชนแก้วกัน กินข้าวแบบอร่อยมีความสุขกันมาก ผมก็มีความสุข จนเต้นไปหมดแล้วเนี่ย นี่ใหญ่มาก นี่นะผมก็กินแบบจุจุ มีวัด แล้วเราก็เห็นเรือลำหนึ่งสว่างสวยมากเลย สว่างแล้วก็สวย แถมเป็นสีม่วงด้วย ก้มลง สะพาน สะพานมันเยอะมากเลยทุกคน ดูสิ เราเจอเรือลำหนึ่งอีกแล้ว สวยมาก มีไฟเต็มเลย แล้วผมก็หาวเพราะว่าผมง่วงนอน แล้วมันก็ใกล้ถึงแล้ว ตอนนี้เราก็ถึงแล้วเราก็เจอชิงช้าสวรรค์ยักษ์นี่แล้วเราก็เดินมา เจอ กระเช้าบ้านผีสิง นี่สวยมาก ผมไม่กล้าขึ้นเลย เพราะว่ามันสูงสูงสูง ยังไงกระเช้าบ้านผีสิงมีแมงมุมตัวตัวบักเริ่มบักเอฟเลย <laughs> ดูสีสองนี้ แล้วก็มีหุ่นยนต์กำลังปีน นี่ แล้วเราก็ถึงไม้โยกก็เลยแล้วเราก็เข้ามาดูเรือตรงนี้ แล้วผมก็เดินมาดูแล้ว มีตึกเต็มเลย มีแต่ตึก แล้วเราก็เจอเรือด้วย <laughs> นี่ใช่เราเรากินข้าวกันอิ่มมากแล้วเราก็ดูวิว ดูเรือ ดูตึก ตึกแต่ละตึกสวยสูงไม่เหมือนใครไม่แพ้ใคร แล้วผมก็เดินถ่ายวิดีโอ แล้วก็นั่งนั่งมือ แล้วก็นั่งอะไรนี่แหละแต่ผมจำไม่ได้บ๊ายบาย แล้วพวกเราก็กินไอติมเกาหลี อร่อยมากๆ สูงมาก อะไรก็กินหมดนะ เพราะว่าเต็มเสื้อ เพราะสูงมาก น้องผมใช้แต่ช้อน ส่วนผมใช้แต่ปาก กินไปยังไม่หมดเลย เพราะว่าผมกลัว มันสวยดี ผมก็เลยไม่กล้ากิน แล้วผมก็เอาปลาออกมา น้องผมก็ตักกินแบบอร่อยมากเลย และตอนนี้ใกล้หมดแล้ว และเราก็กำลังจะกลับบ้าน บ๊ายบาย ขี่รถไฟกลับบ้านก่อนนะทุกคน